สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันกับช่อง Punkung Graphic นะครับ กราฟิกบ้านๆที่ทุกท่านก็ทำได้นะครับห่างหายไปนานเลยนะครับ ไม่ได้มาลงคลิปให้เพื่อนๆดูกัน ก็ติดภารกิจวุ่นวายเหมือนเดิม <laughs> ตามสไตล์นะครับ โอเค วันนี้ เอาภาพดอกไม้มาให้เพื่อนๆดูทำไมนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆทำเทคนิคการทำภาพหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าชัดตื้นด้วย Photoshop นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเทคนิคที่ว่ามานี้มันมีเทคนิคในการถ่ายภาพโดยใช้กล้องนะครับ ก็คือการปรับค่ารูรับแสงหรือค่า F ให้ต่ำที่สุดให้น้อยที่สุดนะครับ แค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างอย่างเช่นฉากหลังทำเป็นโบเก้หรือว่าละลายฉากหลังให้มันดูแบบเบลอๆแล้วก็ให้ภาพฉากหน้าหรือว่าวัตถุที่เราต้องการจะเน้นให้โฟกัสให้ชัดเจนนั่นเองนะฮะ โอเค มาดูกันว่าเราจะทำกันยังไงโดยผมจะใช้ภาพนี้นะครับ เป็นหลักนะ ในแบบอย่างรอเลย ผมเองนะครับก็คือตอนนั้นไปเที่ยวที่ฮาลองบก หรือว่าตำก๊กนะครับตำก๊กเมืองนิงบิงประเทศเวียดนาม ปีที่กรุงเทพน้ำท่วมนะครับ ก็ไปเที่ยวกับบริษัทนะครับ จะเห็นได้ว่าภาพที่นำมายกตัวอย่างนี้ก็คือมันจะชัดตื้นชัดลึกก็คือชัดทั้งหมดเลยนะครับตัวคนนี่ก็ชัดตัว background ฉากหลังหรือสะพานนี่ก็ชัดนะครับ เราจะทำยังไงให้มันเป็นชัดเฉพาะด้านหน้าหรือวัตถุที่เราต้องการก็คือตัวคนนะครับ แล้วก็ไปเบลอตรงฉากหลังนะเบลอสะพานเบลอภูเขาข้างหลังเบลอแม่น้ำนะฮะโอเคมาดูกันเริ่มเลยนะครับ <coughs> ขั้นตอนแรกก็คือผมจะ copy layer นี้ไว้นะครับ1 layer แล้วก็มาทำงานกับตัว layer copy นะครับ ก่อนอื่นนะฮะให้เรามา selection วัตถุหรือภาพที่เราต้องการทำให้มันชัดนะครับวัตถุหลักองค์ประกอบ วัตถุหลักนะครับ ก็คือภาพในแบบ ด้วยการนะครับ selection quick selection นะครับ เลือกตรงนี้นะฮะ quick selection หรือว่ากด W นะครับบนแป้นคีย์บอร์ดแล้วก็ลากลากลากในส่วนที่เราต้องการให้มันเกิด selection ในส่วนที่เราต้องการเลือกนั่นเองนะครับ <coughs> ตรงนี้จะง่ายเพราะว่าวัตถุชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แล้วเราค่อยมาเก็บ รายละเอียดทีหลังนะครับ ในส่วนที่มันเกินไปหรือว่ามันขาดไป โอเค ซูมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงส่วนนี้ มันยังกินปลายหมวกไม่หมดนะครับ เราก็ใช้ Lasso Tool นะ แบบนี้อิสระ ช่วยนิดนึงนะครับ กดชิปค้างไว้ในส่วนที่เราต้องการเพิ่มนะให้เรากดชิปมันจะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ลาก ปึ๊บเพิ่ม มันก็จะกินปลายหมวกที่เราเลือกไม่หมดนะครับ ในส่วนของที่ เรายังไม่ได้เลือกนะครับ อย่างตรงนี้ตรงนี้ตรงข้างในเนี่ย เราก็สามารถทำได้โดยการเมื่อกี้กดชิปใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้กด Option หรือว่า Alternate ค้างไว้นะครับ มันก็เป็นเครื่องหมายลบ นะฮะเราก็ลาก ในส่วนที่เรายังไม่ได้เลือกนะครับ Option ลบนะครับ เก็บปุ๊บ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ไล่เก็บไป นิดหน่อยนะครับ คือมันยังเก็บไม่หมดนะครับ fixation <coughs> ตรงมือนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เราจะใช้ชิปค้างนะครับ ปึ๊บ ส่วนตรงนี้เราใช้ alternate ลบ ลากแบบ hand free เลย โอเค ซูมเอา โอเคครับเพื่อนๆ เรา selection เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราทำไงครับ เราก็ copy layer ที่เราเลือกนี้ copy selection นี้นะครับ ด้วยการ กด Ctrl C Ctrl V เราก็ได้ เพิ่ม layer อีกมา layer 1 layer ที่เรา เลือกไว้นั่นเอง ถ้าเราปิดตรงนี้ปั๊บ เราจะเห็นภาพที่เราเลือกไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ที่เรา selection ไว้เมื่อกี้นี้นะครับ นั่นก็คือ die cut ภาพออกมานั่นเองนะ เอาง่ายๆตัวนี้ผมทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ปิดไปเราไม่ใช้ โอเค จากนั้นนะฮะ จากนั้นเรามาทำงานที่วัตถุที่เป็น background layer ที่เป็น background ก็คือแม่น้ำสะพานภูเขาข้างหลัง เห็นไหมฮะ ทำยังไง ง่ายๆครับ มาที่ filter Blur Gaussian Blur ปั๊บ กำหนดให้มันพอดีว่าเราจะเอาเบลอแค่ไหนชัดแค่ไหนนะฮะ ตอนนี้มัน 9.3 ประมาณ 9.5 แล้วก็กดโอเคไปเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ กลายเป็นภาพหน้าชัดหลังเบลอเรียบร้อยนะฮะเห็นไหมฮะ แป๊บเดียวนิดเดียวเองนะครับ นะก็เหมือนภาพตัวอย่างเรียบร้อยนะครับเป็นไงครับง่ายๆนะครับหลังจากนั้นเราก็นำมาตกแต่ง ทำเป็นโปสเตอร์ หรืออะไรอื่นๆนะครับในลำดับต่อไป เป็นไงครับ เทคนิคการทำภาพหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าชัดตื้น ด้วย Photoshop ง่ายไหมครับเพื่อนๆเทคนิคนี้นะครับท่านเพื่อนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์กด Subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ผมนำมาแชร์หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ห่างหายไปนานนะครับเพราะว่า ไม่สบายครับก็ติดภารกิจยุ่งเหยิง <laughs> นะฮะหลายอย่างนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปต่อเนื่อง ให้เพื่อนๆมาชมกันวันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆร้องไห้งองแงงงองแงง <laughs> ยังไม่อัดคลิปตะลุง จบหน่อยจบหน่อยจบเลยจบเลย
อาให้จะมาอาแฮะลุงโหลดมันหยัง
แป๊บนึง